ครับก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1005 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าลูกปิศาจนะครับ เริ่มตอนมาในฉากแรกนะครับก็จะมีการเล่าเรื่องนะครับว่าภายในปราสาทชั้น 3 ห้องสังสรรค์ใหญ่ภายในตำหนัก และก็มีเสียงของใครคนหนึ่งนะครับพูดออกมาว่าเอาละงั้นข้าต้องขอตัวไปดับลมหายใจของพวกซามูไรก่อนละนะ เสียงของใครคนนั้นนะครับนั่นก็คือเสียงของแบล็กมาเรียนั่นเองนะครับโดยเธอนะครับยังพูดต่ออีกว่าไคแมนเลดี้เตรียมการกระจายเสียงไปทั่วเกาะเสร็จหรือยังและลูกน้องของแบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดออกมาว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แบล็กมาเรียนะครับเธอยังพูดต่ออีกว่าขาดำช่วยเรียกนิโคโรบินมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยได้ไหมเอ่ยตรงทางเข้าห้องนี้มีใยของข้าขึงดักไว้ตั้งไม่รู้กี่ชั้นใยพวกนั้นเหนียวหนึบเป็นที่สุดหากสัมผัสตัวสักครั้งก็จะไม่มีทางแกะออกได้เลยส่วนตรงพื้นก็เหมือนกันถ้าเหยียบโดนสักก้าวก็จะขยับตัวไม่ได้อีกและที่ด้านหลังยายพวกนั้นคือเหล่าลูกน้องของข้าพร้อมปืนยาสลบครบมือทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่จากนั้นนะครับแบล็กมาเรียเธอได้สวมสนับมือไปที่มือด้านขวาและก็มือด้านซ้ายของเธอนะครับเมื่อเห็นอย่างนี้นะครับซันจิเขามีสีหน้าที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับในตอนนี้แบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดออกมาว่ารอเจ้าเรียกนางมาเท่านั้นเองเรียกนิโคโรบินมาเดี๋ยวนี้เมื่อพูดจบนะครับแบล็กมาเรียเธอได้ต่อยเข้าไปที่เบ้าหน้าของซันจิแบบจังๆเลยนะครับจากนั้นก็เริ่มรัวหมัดใส่ซันจิแบบไม่ยั้งมือเลยนะครับในระหว่างที่แบล็กมาเรียนะครับกำลังรัวหมัดใส่ซันจิแบบไม่ยั้งมืออยู่นะครับเธอยังพูดต่ออีกว่าเอาลองขอความช่วยเหลือเลยสิข้าต้องรีบไปทำธุระอื่นต่อแล้วนะ ลูกน้องของแบล็กมาเรียที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเธอได้พูดออกมาว่าโอ๊ยรับไม่ได้น้ำตาจะไหลพ่อหนุ่มคนนั้นคงตั้งใจจะยอมตายโดยไม่ส่งเสียงสักแอะเพื่อที่พวกพ้องจะได้ไม่ต้องเจออันตรายสินะถ้าไม่ใช่ศัตรูฉันคงหลงเขาไปแล้วอ่ะ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ซันจิที่ยังคงโดนรัวหมัดใส่อยู่เลยนะครับและจู่ๆนะครับซันจิเขาได้พูดออกมาว่าหยุดก่อน ขอเวลาให้ฉันพูดสักคำสองคำก่อนได้ไหมจากนั้นนะครับลูกน้องของแบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดออกมาว่าโธ่คงตั้งใจจะพูดอะไรเจ็บๆแบบไปตายซะอะไรงี้แล้วก็ยอมทิ้งชีวิตตัวเองไปเลยสินะไม่นะหยุดเถอะพ่อคุณขืนทำให้เจ๊เขาโกรธไปมากกว่านี้แล้วก็ จากนั้นนะครับซันจิเขาได้ตะโกนออกมาว่าช่วยด้วยโรบินจาง เมื่อได้ยินสิ่งที่ซันจิพูดออกมานะครับเหล่าลูกน้องของแบล็กมาเรียพวกเธอได้พูดออกมาพร้อมๆกันนะครับว่าเอ๊ะลองเรียกสุดเสียงเลยเหรอแบล็กมาเรียนะครับเธอก็มีสีหน้าที่ตกใจไม่น้อยเช่นกันนะครับ และพวกที่มีกระดาษรูปดวงตาติดเอาไว้บนใบหน้านะครับได้ขยายเสียงของซันจิดังกึกก้องไปทั่วเกาะโอนิอาชิมะเลยนะครับ จากนั้นนะครับซันจิเขาก็ยังคงพูดอีกว่าฉันอยู่ที่ชั้น 3 ในห้องสังสรรค์ใหญ่ตอนนี้โดนจับเป็นตัวประกันอยู่ฉันขอโทษในระหว่างที่ซันจิกำลังพูดนะครับภาพได้ตัดมาที่เฮียวโกโร่แห่งบุปผานะครับที่กำลังต่อสู้กับพวกเหล่าลูกกระจอกนะครับและได้ตัดมาที่เอ็กเดรกนะครับที่กำลังต่อสู้กับสแคทแมนอาพูนะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ชอปเปอร์นะครับที่กำลังปรุงยาอยู่ในตอนนี้นะครับโดยเขานะครับได้พูดออกมาว่าซันจิ และภาพได้ตัดมาที่กลุ่มโจรสลัดคิดนะครับโดยฮีทนะครับเขาได้พูดออกมาว่าอะไรวะแหกปากออกอากาศไม่มีอายเลยเหรอ และภาพได้ตัดไปที่กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับโดยเบโปนะครับเขาได้พูดออกมาว่าเสียงคนของกลุ่มหมวกฟาง จากนั้นนะครับซันจิเขาก็ยังคงพูดต่ออีกว่าถ้าโรบินจังไม่มาช่วยแล้วก็ฉันต้องโดนฆ่าไงเลยช่วยฉันด้วยในระหว่างที่ซันจิพูดนะครับภาพได้ตัดมาที่มันโก้ที่กำลังต่อสู้อยู่กับคิงนะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่จินเบนะครับที่กำลังต่อสู้กับฮูสฮูนะครับโดยจินเบนะครับเขาได้พูดออกมาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังไปทั่วเกาะแล้วไหมเนี่ยนิโคโลบินเป็นคนที่ทั่วทั้งโลกจับตามองอยู่แล้วจะตกเป็นเป้าหมายของศัตรูเพราะความรู้ที่มีก็ไม่แปลกละนะ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดไปที่แฟรงกี้นะครับที่กำลังต่อสู้กับซาซากินะครับโดยแฟรงกี้นะครับเขาได้พูดออกมาว่าดูยังไงมันก็แผนล่อโรบินไปติดกับชัดๆเลยนี่ว่าเป็นลูกผู้ชายแต่ดันร้องซะเสียงหลงทุเรศสิ้นดีเลยว่ะพร้อมกับหัวเราะออกมานะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่มันโก้นะครับโดยมันโก้นะครับเขาได้พูดออกมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกนี้บันเทิงดีแฮะจากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่นามิและก็อูซบนะครับโดยนามินะครับเธอได้พูดออกมาว่าแบบนี้แปลว่าศัตรูคงเป็นผู้หญิงสินะให้ตายเถอะ และอูซบนะครับเขาได้พูดออกมาว่าเฮ้นามิเสียงของซันจิดังมาจากไอ้นั่นแน่เมื่อกี้ฉันก็เห็นตัวแบบนั้นเหมือนกันไอ้ดวงตานั่นมันอะไรกันฟะจากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ภายในปราสาทชั้น 3 ห้องสังสรรค์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในตอนนี้นะครับมีใครคนหนึ่งได้เดินทางมาถึงห้องนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับแบล็กมาเรียเธอได้หัวเราะออกมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าข้าถึงกับอึ้งไปเลยนะนี่และซันจินะครับเขาได้พูดออกมาว่าเอ้าปลดยายนี่ออกไปซะสิฉันเรียกโรบินจังให้แล้วไงและจู่ๆนะครับลูกน้องของแบล็กมาเรียเธอได้เข้ามาพูดว่าเจ๊คะมีใครบางคนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ค่ะ แบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดออกมาว่ามาเร็วเหมือนกันนี่นาส่วนเจ้าข้าไม่ปล่อยไปหรอกนาข้าเคยบอกว่าชอบเจ้านะลืมแล้วหรือไง ธุรกิจระหว่างเราจบไปแล้วจากนี้ไปคือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆจ้ะข้าอยากเลี้ยงเจ้าไว้เหมือนที่เลี้ยงพวกหนุ่มน้อยตรงนั้นน่ะจากนั้นนะครับพวกผู้ชายที่โดนตรึงโดยใยแมงมุมของแบล็กมาเรียนะครับพวกเขาได้พูดออกมาว่าท่านแบล็กมาเรียคือยอดรักหนึ่งเดียวในใจข้าขอรับ และแบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดต่อว่าร่างกายพวกนั้นโดนย่ำยีจนอยู่โดยขาดข้าไม่ได้ไปซะแล้วล่ะ ซันจินะครับจู่ๆเขาได้ตะโกนออกมาว่าฝันไปเหอะฉันอยากจะรักเลดี้ทั้งโลกต่างหากเมื่อได้ยินสิ่งที่ซันจิพูดออกมานะครับแบล็กมาเรียเธอเตรียมง้างหมัดเพื่อที่จะต่อยเข้าไปที่เบ้าหน้าของซันจิอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าคิดนอกใจกันแบบนี้ข้าไม่ยอมหรอกนะต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วซันจินะครับเขาได้พูดออกมาว่าหยุดนะเพราะไม่อยากทำเลดี้เจ็บตัวฮาคิเกราะฉันเลยอ่อนไปหมดแล้วจู่ๆนะครับก็มีเสียงของใครคนหนึ่งนะครับพูดแทรกเข้ามาว่าฮิกันเตสโกมาโนสแปงนะครับโดยท่านี้นะครับเป็นการตบเข้าไปที่ใบหน้าของแบล็กมาเรียแบบจังๆเลยนะครับและแน่นอนว่าเจ้าของท่านี้นะครับนั่นก็คือนิโคโลบินนั่นเองนะครับ เมื่อลูกน้องของแบล็กมาเรียเห็นอย่างนี้นะครับพวกเธอได้พูดออกมาว่าเจ๊คะกับดักใยแมงมุมโดนแช่แข็งแล้วทำลายทิ้งหมดเลยค่ะบลูคนะครับเขาได้พูดออกมาว่าโยโฮโฮดูท่าจะแพ้ทางพลังผมนะ จากนั้นนะครับลูกน้องของแบล็กมาเรียได้จ้องมองมาที่บลูคนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าเอ๊ะ จากผีหลอกจากนั้นนะครับลูกน้องอีกคนหนึ่งนะครับได้พูดออกมาว่าดูตัวเองหน่อยสิยะแบล็กมาเรียที่ล้มไปนอนกองอยู่กับพื้นนะครับเหล่าลูกน้องของเธอได้พูดออกมาพร้อมๆกันนะครับว่าท่านแบล็กมาเรีย แบล็กมาเรียนะครับเธอได้ถามนิโคโรบินนะครับว่าเข้ามาจากทางไหนกันนิโคโรบินนะครับเธอได้ตอบว่าฉันปรีบานได้ทุกที่อยู่แล้วล่ะ แบล็กมาเรียนะครับเธอยังคงพูดอีกว่าบังอาจตบหน้ากันได้นะนิโคโรบินนะครับเธอได้พูดว่าคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงประเภทที่จะล่อให้ติดกับแล้วจับตัวได้ง่ายๆหรือไง เมื่อซันจิเขาเห็นอย่างนี้นะครับซันจิเขาได้ร้องไห้ออกมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าโรบินจัง โรบินนะครับเธอได้พูดออกมาว่าฉันน่ะเคยอยู่องค์กรชั่วร้ายมาตั้งนานพอเห็นพวกพ้องโดนทำร้ายหนักๆเข้าทีไรส่วนที่เป็นปีศาจในตัวมันก็อยากจะออกมาซะทุกทีเลยจากนั้นนะครับบลูคเขาได้เข้ามาผ่าใยแมงมุมที่ตรึงร่างของซันจิเอาไว้นะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าครับขออภัยผมใช้ลมหนาวจากยมโลกผ่าใยไปเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับหัวเราะออกมานะครับซันจิที่เพิ่งจะหลุดออกมาจากใยแมงมุมนะครับเขาได้พูดออกมาว่าขอบใจนะงั้นฉันขอไปหาพวกคินเอมอนเลยก็แล้วกันไม่รู้ทำไมแต่อยู่ที่นี่ไปก็ไม่เห็นแววจะชนะเลยนิโคโรบินนะครับเธอได้พูดออกมาว่าไม่บอกก็รู้จ้ะแบล็กมาเรียนะครับเธอได้พูดออกมาว่าหยุดนะขาดำข้าไม่ปล่อยเจ้าไปหรอกนิโคโรบินนะครับเธอได้พูดแทรกเข้ามาว่าให้ถือว่าประโยคนั่นเป็นคำสั่งเสียเลยได้ไหม แบล็กมาเรียเมื่อเธอได้ยินอย่างนี้นะครับเธอก็มีสีหน้าที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ จากนั้นนะครับนิโคโรบินเธอได้พูดออกมาว่าซันจินะครับเขาได้ตอบว่าหือนิโคโรบินนะครับเธอได้พูดต่อว่าขอบใจนะที่ไว้ใจให้ฉันมาช่วยฉันดีใจมากเลยล่ะเมื่อพูดจบนะครับนิโคโรบินเธอได้ขยิบตาให้กับซันจินะครับซันจิที่หันมามองนะครับดวงตาของเขาก็กลายเป็นหัวใจนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าอ่ะพื้นตรงนั้นเป็นน้ำแข็งนะครับเมื่อพูดจบนะครับซันจิได้ลื่นน้ำแข็งหกล้มลงไปนะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ภายในโดมห้องเก็บของปิดตายนะครับโดยในตอนนี้นะครับโมโมโนสุเกะเขาได้พูดออกมาว่ามีเสียงของซันโกโร่ดังออกมาจากหนูตัวนี้ด้วยยามาโตะนะครับเธอได้พูดออกมาว่าอ๋อเสียงพวกพ้องของลูฟี่สินะเจ้านี่คือเมอารี่หน่วยสอดแนมประจำกองทัพของพ่อฉันเองเป็นไซบอร์กนะปกติพวกมันจะเดินป้วนเปี้ยนไร้จุดหมายอยู่ทั่วเกาะแต่ภาพที่พวกมันเห็นจะถูกส่งมาที่ตาของเมอารี่ที่เป็นมนุษย์ด้วยชิโนบุเมื่อเธอได้ยินอย่างนี้นะครับเธอได้พูดออกมาว่าแปลว่าที่นี่เองก็ชิโนบุไม่ทันจะได้พูดจบนะครับจู่ๆมีเสียงเคาะประตูพร้อมกับพูดออกมาว่าเฮ้ยพวกมันอยู่ในห้องเก็บของนี่แน่เลยนี่มันที่ต้องสาปที่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยนะเว้ยโมโมโนสุเกะนะครับเขาได้พูดออกมาว่าว่าเสียงคนเพียบเลยยามาโตะนะครับเธอได้พูดออกมาว่าพวกนั้นเห็นเราแล้วจริงๆด้วยที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วชิโนบุนะครับเธอได้พูดแทรกเข้ามาว่ารีบหนีกันเถอะยามาโตะช่วยหาทางหนีแบบที่ไม่ให้พวกนั้นเห็นตัวท่านโมโมโนสุเกะทีจากภาพในตอนนี้นะครับลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัด100นะครับกำลังช่วยกันแบกไม้ขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะเอาไปพังประตูนะครับโดยพวกเขานะครับได้พูดออกมาว่าเห็นว่าโชกุนนั่นก็อยู่ในนี้ด้วยล่ะพังประตูเข้าไปเลย 1 2 จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ยามาโตะกับโมโมโนสุเกะนะครับโดยยามาโตะนะครับได้พูดออกมาว่าโทษทีนะโมโมโนสุเกะเข้ามาซ่อนในเสื้อฉันทีจากนั้นนะครับยามาโตะกับชิโนบุนะครับได้พังประตูออกมานะครับโดยยามาโตะนะครับเธอได้พูดออกมาว่าไปกันเถอะคุณชิโนบุถ้าฟาดทุกคนให้สลบก็ไม่มีใครเห็นแล้วชิโนบุนะครับเธอได้พูดออกมาว่าข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นซะหน่อยโดยยามาโตะกับชิโนบุนะครับตอนที่พังประตูออกมาเนี่ยก็ได้โจมตีลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัด100จนเดี้ยงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ภายในปราสาทชั้น 3 นะครับโดยในตอนนี้นะครับมีเสียงของใครคนหนึ่งพูดออกมาว่าแบล็กมาเรียเรื่องปลิดชีพพวกซามูไรนั่นเดี๋ยวฉันจัดการเองซึ่งเสียงปริศนานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับนั่นก็คือแจ็คแห่งไฟเล้งนั่นเองนะครับโดยเขานะครับยังคงพูดต่ออีกว่าถึงจะบาดเจ็บปางตายแต่พวกซามูไรปลอกดาบแดงก็ไม่ได้กระจอกขนาดจะโดนหกล่องนภาฆ่าได้หรอกเข้าใจแล้วใช่ไหมอย่าเข้ามาสอดสละในระหว่างที่แจ็คกำลังพูดอยู่นะครับภาพในวงเขามีทั้งเนโกะมามุชิอินุราชิและก็ไลโซนะครับเมื่อได้ยินอย่างนี้นะครับแบล็กมาเรียเธอได้พูดออกมาว่าแจ็คยามกันน่าดูเลยนะแต่แบบนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันข้าจะได้จัดการทางนี้ให้เต็มที่ไปเลย จากภาพในตอนนี้นะครับแบล็กมาเรียเธอได้ถอดชุดกิโมโนออกพร้อมกับโชว์รอยสักนารีพิฆาตตรงบริเวณด้านหลังนะครับจากนั้นได้เอาหอกขนาดใหญ่ที่ส่วนปลายหัวเป็นหัววานิวโดออกมานะครับและแบล็กมาเรียเธอก็ยังคงพูดอีกนะครับว่านี่นิโคโรบินจงเตรียมใจไว้เถอะเพราะเดี๋ยวเจ้าก็จะตกเป็นของท่านไคโดแล้วล่ะเมื่อได้ยินอย่างนี้นะครับนิโคโรบินเธอได้ยิ้มออกมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าไม่เอาด้วยหรอกให้ตายซะยังจะดีกว่าเมื่อบลูคได้ยินอย่างนี้นะครับบลูคก็รู้สึกตกตะลึงกับคำพูดของนิโคโรบินเป็นอย่างมากเลยเลยครับจากนั้นนะครับก็ได้มีการเล่าเรื่องนะครับว่ากล้าหาญไม่ยำเกรงและมังงะวันพีชตอนที่ 1005 นะครับก็ได้ตัดจบลงไปในฉากนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านกับมังงะวันพีชตอนที่ 1005 เรียกได้ว่าตัดจบไปแบบค้างคาใจมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ของศึก2สาวสวยนะครับแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและแห่งกลุ่มโจรสลัด100นะครับอย่างนิโคโรบินและก็แบล็กมาเรียนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันในสัปดาห์หน้าเลยครับว่าคู่นี้นะครับจะทวีคูณความดุเดือดความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหรือไม่นะครับนะเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยวันพีชตอนที่ 1006 เนี่ยไม่ได้งดนะครับนะก็แจ้งข่าวดีกับแฟนๆวันพีชล่วงหน้าเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยจริงๆนะครับที่อยู่กับผมมาถึงณจุดนี้นะครับและถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและผมก็ต้องรบกวนเช่นเคยเลยนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับนะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของผมในครั้งหน้านะครับและก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่นะคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ